สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำประเภทเดียวกับเชื้อรา อาศัยอาหารสำเร็จตามธรรมชาติ เจริญเติบโตจากเส้นใย รวมตัวกันเป็นกลุ่ม รูปร่าง ขนาด สีสันแตกต่างกัน ทั้งมีพิษและไม่มีพิษ เห็ดประกอบด้วยหมวก ครีบ ก้านดอก สปอร์ วงแหวน เปลือกหุ้มโคนและกลุ่มเส้นใย จำแนกตามสภาพธรรมชาติ เห็ดที่เจริญได้บนส่วนของต้นพืชและเศษพืชสดได้แก่ เห็ดหอม เห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดนางรม เห็ดนางนวล เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง เห็ดหอม กลิ่นหอมทรงกลมสีน้ำตาลน้ำตาลปนแดงหรือน้ำตาลเข้ม ก้านดอกสีขาวหรือน้ำตาลอ่อน เนื้อในขาวนุ่ม ผิวเป็นเกล็ดหยาบ มีขน เห็ดเป๋าฮื้อ สกุลเดียวกับเห็ดหอม ดอกใหญ่ระยะแรกสีดอกค่อนข้างคล้ำถึงดำ แก่จัดเป็นสีน้ำตาลอ่อน กลางดอกเว้าเป็นแอ่ง ก้านดอกใหญ่ติดกับขอบหมวกด้านใดด้านหนึ่ง เห็ดนางรม หมวกคล้ายหอยนางรม สีขาวอมเทาผิวเรียบกลางหมวกเว้าเป็นแอ่ง ขอบดอกโค้งลงด้านล่างเล็กน้อย โตเต็มที่กว้าง 3-6 นิ้ว ก้านดอกยาวปานกลางติดกับหมวก ดอกเดี่ยวและเป็นกระจุก เห็ดนางนวล คล้ายเห็ดเป๋าฮื้อและเห็ดนางรม ผิวเรียบสีส้มอมแดงขอบกลีบโค้งขึ้นเล็กน้อย กว้าง 3-6 เซนติเมตร ก้านดอกสีส้มอ่อนติดเป็นเนื้อเดียวกับหมวก กลางหมวกเว้าเป็นแอ่ง ดอกเดี่ยวและเป็นกระจุก เห็ดนางฟ้า คล้ายเห็ดเป๋าฮื้อและเห็ดนางรม สีขาวจนถึงสีน้ำตาลอ่อน ดอกเนื้อแน่นสีน้ำตาลดำ ครีบดอกชิดสีขาว ก้านดอกสีขาวยาว ไม่มีวงแหวน เติบโตได้ดีช่วงหน้าร้อน เห็ดหูหนู ดอกเป็นมันเงาบางใสมีรอยหยักเป็นคลื่น สีน้ำตาลปนดำหรือปนแดงหรือสีน้ำตาลอ่อน หรือสีขาวนวล ใต้ดอกมีขนละเอียด ก้านดอกสั้น อยู่เกือบกลางดอก เห็ดเข็มทองหรือเห็ดเหมัน ออกดอกช่วงฤดูหนาว ออกดอกง่ายสีขาวหรือสีเหลืองอ่อน หมวกเล็ก ก้านดอกยาวเรียวเหมือนเข็มหมุด เห็ดเติบโตดีบนวัสดุผ่านการหมักบางส่วนเช่นเห็ดฟางเป็นต้น เห็ดฟางหรือเห็ดบัวชอบขึ้นตามกองฟาง ดอกตูมเป็นก้อนกลมสีขาวมีเยื่อหุ้มกระเปาะคล้ายถ้วย โตเต็มที่กลางออกคล้ายร่ม ด้านบนสีเทาอ่อนหรือเทาเข้ม ผิวเรียบและขนละเอียดคลุมบางๆ ก้านดอกสีขาว เนื้อในแน่นละเอียด เห็ดงอกงามดีบนวัสดุผ่านการหมักสมบูรณ์อาทิเห็ดกระดุม เห็ดกระดุมหรือเห็ดแชมปิยองหรือเห็ดฝรั่งหรือเห็ดขาว ดอกสีขาวหรือสีครีมคล้ายกระดุม ครีบดอกคล้ายซี่ร่ม บานเป็นสีชมพู ก้านดอกทรงกระบอกสีขาว วงแหวนล้อมรอบ เห็ดอยู่ร่วมกับซากต้นไม้ได้แก่เห็ดหลินจือ เห็ดหัวลิง เห็ดหลินจือ เห็ดหมื่นปี เห็ดหิ้ง เห็ดขอนไม้ และเห็ดสวรรค์พันปี พบทั่วไปตามต้นไม้ผุความชื้นสูงเขตป่าอบอุ่นและเขตร้อน หมวกรูปไตหรือครึ่งวงกลมกว้าง 3-9 เซนติเมตร มีริ้วหรือหยักเป็นคลื่น หน้างุ้มลงเล็กน้อย แข็งเป็นมัน สีน้ำตาลแดง ก้านดอกสีน้ำตาลดำสั้นติดขอบหมวก โครงสร้างคล้ายเนื้อไม้ เห็ดหัวลิงหรือเห็ดผู้มาลาหรือเห็ดเม่น หัวทรงกลมขนาดกลางถึงใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง 5-30 เซนติเมตร เห็ดอ่อนสีขาวแล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนหรือสีน้ำตาลอ่อน เป็นเส้นฟูคล้ายผู้หมวกของทหาร ก้านดอกแคบสั้น เห็ดธรรมชาติที่ไม่มีพิษบริโภคได้หายากจึงมีผู้ใช้เทคโนโลยีทันสมัยเพาะเลี้ยง ประกอบด้วยวุ้นอาหารทำจากมันฝรั่ง น้ำตาล ผงวุ้น และน้ำ มันฝรั่งหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าต้ม 10-15 นาทีกรองเอาแต่น้ำ เติมน้ำตาล ผงวุ้น ต้มจนเดือด เทใส่ขวดประมาณ 1 เซนติเมตร ปิดฝา นึ่งฆ่าเชื้อ วางให้วุ้นอาหารแข็งตัว เชื้อเห็ด เห็ดคุณภาพดีดอกตูมขนาดใหญ่สดสะอาด เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ 70% หรือแช่ในสารละลายเมอร์คิวริกคลอไรด์ 0.1% 5 นาที เช็ดให้แห้ง ฉีกเห็ดตรงกลางดอกตัดเนื้อเยื่อตรงรอยต่อระหว่างหมวกกับก้านดอกหรือครีบดอก 0.5 ถึง 1 เซนติเมตร เขี่ยใส่ตรงกลางวุ้นอาหารหรือหลอดแก้ว 7-10 วันจะเกิดเส้นใหญ่ เชื้อข้าวฟ่าง เมล็ดพันธุ์แดงหรือขาวใช้เลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่ไม่แตกหักแช่น้ำ1 คืน ล้าง ต้มจนสุก ผึ่ง กรอกใส่ขวด2 ใน 3 นึ่ง 30-60 นาที ใส่เชื้อเห็ดขนาด1 คูณ 1 เซนติเมตร วางให้ลึกพอที่เมล็ดข้าวฟ่างกลบ ปิด วางในที่ร่ม อุณหภูมิ 20-25 องศาเซลเซียส 8-10 วันเชื้อเจริญเต็มขวด เก็บได้ไม่เกิน 2 เดือน ในอุณหภูมิไม่เกิน 10 องศาเซลเซียส เห็ดเพาะเลี้ยงได้ทุกฤดูกาลในถุงพลาสติก ท่อนไม้ และในตะกร้า เพาะในถุงพลาสติก ขี้เลื่อยไม้เนื้ออ่อน รำอ่อน ดีเกลือ ยิปซัม ปูนขาว น้ำ คลุกให้เข้ากัน กลับทุก 15 นาที ทำ 3-4 ครั้ง กรอกใส่ถุงอัดแน่น ใส่คอขวด ปิดสำลี ทับด้วยกระดาษรัดยาง นึ่ง 5-8 ชั่วโมง ฆ่าเชื้อปากขวด ใส่หัวเชื้อข้าวฟ่าง 15-20 เมล็ด ปิดให้แน่น หัวเชื้อ1 ขวดใช้ได้ 35-40 ก้อน บ่ม 2-3 สัปดาห์พอเชื้อเจริญเต็มถุงก็เปิดจุก ให้เห็ดหลายรุ่นต้นทุนต่ำ ท่อนไม้ ไม้เนื้ออ่อนอายุ 3-5 ปีไม่มีแก่นเปลือกบางเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เซนติเมตรยาว 1 เมตร ทิ้งไว้ให้ยางไหล 7-10 วัน เจาะรูสลับฟันปลาลึกประมาณ 2.5 เซนติเมตร ห่าง 10-12 เซนติเมตร 3-4 แถว ใส่เชื้อเมล็ดข้าวฟ่าง ปิดจุก วางในโรงเรือน ห่าง 10-15 เซนติเมตร รดน้ำ 5-10 วัน จึงเก็บดอก เมื่อหมดรุ่นพักท่อนไม้ 5-7 วัน หยุดรดน้ำ ก่อนมารดน้ำใหม่ เก็บได้นาน 8-10 เดือน ตะกร้า เชื้อเห็ดหมดอายุบดผสมน้ำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ตะกร้าเส้นผ่าศูนย์กลาง 45 เซนติเมตร สูง 30 เซนติเมตร ตาห่าง 4 เซนติเมตร กดให้แน่น ใส่ผักตบชวาหั่นยาว 1-2 เซนติเมตรรอบๆตะกร้า เชื้อเห็ดผสมแป้งข้าวเหนียว ขี้เลื่อย ทำเป็นชั้นหนาประมาณ 5 เซนติเมตร จนถึงปากตะกร้า พรมน้ำให้ชุ่ม คลุมพลาสติก 9-12 วัน 2 เดือนจะออกดอก เห็ดควรเก็บในช่วงเช้าหรือบ่ายก่อนรดน้ำเมื่อบานได้ 70% ถึงบานเต็มที่ ตัดหรือบิดหรือดึงโคน เอาเศษวัสดุทิ้งให้หมด เก็บในที่ร่ม คลุมผ้าหรือกระดาษ เห็ดเป็นอาหารชั้นเลิศอุดมด้วยไขมัน แร่ธาตุ วิตามิน และกรดอะมิโน ช่วยบำรุงร่างกาย เจริญอาหาร ลดความดันโลหิต ต้านมะเร็ง และโรคตับ รับประทานสดและแปรรูปเป็นอาหารถนอม สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำประโยชน์มากมายเป็นแหล่งอาหารให้คุณค่าทางโภชนาการ และทางยาทำรายได้แก่เกษตรกร และสิ่งมีชีวิตชั้นสูงอย่างมนุษย์ทำประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว และประเทศมากน้อยแค่ไหนอย่างไร